เห็นชัดเจนนะรัสเซียให้การสนับสนุนพม่าอย่างเต็มรูปแบบฝั่งจีนก็ให้การสนับสนุนพม่า ปัญหาพม่าตอนนี้ก็จะเป็นการเรื่องการจัดการปัญหากันเองสหรัฐอเมริกาพยายามแทรกแซงกิจการภายในของพม่าและแทรกแซงกิจการภายในของจีน อ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่ในสหรัฐอเมริกาเองก็มีปัญหาเรื่องของสิทธิมนุษยชนล่าสุด นะครับสสผิวสีก็ถูกตำรวจจับกุม เนื่องจากไปเคาะห้องทำงานของผู้ว่าการรัฐ นะครับเรื่องของคลองสุเอซ ถ้ามองผิวเผินก็เป็นเพียงเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับที่เกิดขึ้นต้องใช้เวลายาวนานแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วการที่เรือไปประสบอุบัติเหตุในลักษณะดังกล่าว ส่งผลทำให้เอเชียได้รับผลกระทบนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นการต่างประเทศที่น่าสนใจฮะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาพม่า ปัญหาเรื่องของคลองสุเอซและเรื่องสิทธิมนุษยชนที่พม่า กำลังเผชิญกับปัญหา เริ่มต้นเชิงปรากฏการณ์ปรากฏว่าสสสีผิวนะครับถูกตำรวจลากหลังเคาะประตูห้องทำงานของผู้ว่าการรัฐเจอร์เจียระหว่างลงนามกฎหมายกีดกันนะครับการเลือกตั้ง สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับได้รายงานว่าสสหญิงผิวสี สภาท้องถิ่นของรัฐเจอร์เจียนะครับถูกตำรวจ รักษาการหน้าห้องผู้ว่าการรัฐไบรอันเคมป์นะครับจับใส่กุญแจมือลากตัวออกระหว่างที่ผู้ว่าการรัฐกำลังลงนามกฎหมาย จำกัดการเลือกตั้งหรือที่ มินิแกรมว่ากฎหมาย จิมโคนะครับ สองจุดศูนย์ เป็นกฎหมายที่ต้องการให้ชาวชาว เจอร์เจียผิวสี นะครับมีความยากลำบากในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากขึ้น เกิดขึ้นหลังจากที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แพ้การเลือกตั้งและเป็นครั้งแรกที่รัฐเจอร์เจียกลายเป็นสีน้ำเงิน นะครับนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งในสหรัฐอเมริกาในขณะที่ประเทศไทย พบผู้ติดเชื้อรายแรกเสียชีวิตนะครับหลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พลเอกประยุทธ์ยังไม่มีแผนเลิกฉีดอย.ไฟเขียว วัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันใช้ได้เป็นที่เรียบร้อย รอยเตอร์รายงานว่ารัฐบาลไทยออกมาเตือนประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะครับหลังพบ ผู้เสียชีวิตรายแรกนะครับที่รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มีผู้ป่วย เดิมอยู่ก่อนหน้านี้และเพิ่งผ่านการ ผ่าตัดก่อนฉีดยืนยันยังคงแจกวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนต่อไป นะครับขณะที่วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันได้รับอนุญาตจากองค์การอาหารและยานะครับให้ใช้ในประเทศไทยได้เรียบร้อยนะซึ่งต่อมากระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาแถลงนะครับบอกว่าการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิตนั้นเกิดจากปัญหาของถุงลมโป่งพองแล้วก็เพิ่งผ่าตัดมาหมาดๆเกิดเหตุรถไฟสองขบวนชนกันในอียิปต์ชนไม่ต่ำกว่าคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามสิบสองศพได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน อุบัติเหตุรถไฟสองขบวนพุ่งชนกันทางตอนกลางของอียิปต์เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามสิบสองราย นะครับได้รับบาดเจ็บหนึ่งร้อยหกสิบห้ารายขณะที่นายกรัฐมนตรีอียิปต์ยอมรับระบบรางของประเทศจำเป็นต้องปรับปรุงให้ทันสมัยโดยด่วนนะนั่นก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง ในเรื่องของพม่า ปรากฏว่าผู้ประท้วงเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกห้าสิบรายสังเวยวันกองทัพของพม่าด้านมินอองไลน์ย้ำสัญญาณการฟื้นฟูประชาธิปไตยในขณะที่รัสเซียส่งสัญญาณชัดเจนให้การสนับสนุนพม่าด้วยการส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปร่วมในวันชาติของพม่า กองกำลังความมั่นคงพม่ายิงผู้ชุมนุมประท้วงนะครับเสียชีวิตอีกอย่างน้อยสิบหกรายนะครับตามรายงานของสื่อและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ นะครับประกาศในพิธีสวนสนามเนื่องในวันกองทัพยันทหารจะปกป้องประชาชนเพื่อฟื้นฟู ระบอบประชาธิปไตย นะครับซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็พยายามจะเข้ามาทำการแทรกแซงแต่ก็อยู่ในสถานการณ์ลำบาก นะครับลำบากไม่ใช่ลำบากธรรมดาลำบากมาก นะครับ ในขณะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็มีรายงานว่าจะมีการยกพลขึ้นบกนะแต่ปรากฏว่าทางอิหร่านกับรัสเซียทำการซ้อมรบบริเวณใกล้ๆน่านน้ำของพม่านะครับเพื่อป้องกันการยกพลขึ้นบกของตะวันตกนะฮะตอนนี้ทำให้พม่าก็แก้ไขปัญหากันภายในสหรัฐอเมริกา ยากที่จะเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในของพม่า ในขณะที่มหาวิทยาลัยชื่อดังของสหรัฐอเมริกาจ่ายค่า เสียหายอ่วม ในความประมาทเลินเล่อและสมรู้ร่วมคิด มหาวิทยาลัย Southern California นะครับหรือ ยู เอส ซี นะครับได้บรรลุข้อตกลง แปดร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่สตรีนะครับเจ็ดร้อยสิบ คน ที่ถูกกล่าวหาว่าถูกจอห์น ทินดันนะครับอดีตนรีเวชนรีแพทย์ของมหาวิทยาลัยล่วงละเมิดทางเพศและกล่าวหาต่อมหาวิทยาลัยในการละเมิดเลินเล่อและสมรู้ร่วมคิด โดยพยายามปกปิดเรื่องราวอื้อฉาวนี้นับเป็นการจ่ายค่าชดเชยล่วงละเมิดทางเพศที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับการศึกษาระดับอุดมศึกษาของสหรัฐอเมริกานะนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ภาพดาวเทียมนะครับก็ ขออภัยฮะเดี๋ยวไปที่สหรัฐอเมริกาก่อนนะนะฮะขออภัยเรื่องของบราซิล บราซิลติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งทะลุวันเดียวถึง หนึ่งแสน ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของบราซิลทะลุ หนึ่งแสน คนสร้างความกดดันทางการเมืองไปยังตัวผู้นำที่ไม่สามารถรับมือการแพร่ระบาดได้ดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาฮะบราซิลมียอดผู้ติดเชื้อ หนึ่งแสน กับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนขออภัยนะฮะเสียชีวิต นะครับเพิ่มขึ้นเสียชีวิตอีก สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนหลังจากยอดเสียชีวิตสะสมทะลุ สามแสน คน ทำให้บราซิลยังคงเป็นชาติที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดในรอบ อันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นไฮไลท์วันนี้เลยปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเตรียมส่งผู้เชี่ยวชาญกองทัพเรือช่วยย้ายเรือยักษ์ขวางคลองสุเอซตอนนี้ก็สร้างความเสียหายไปหลายแสนล้าน ความพยายามเคลื่อนย้ายนะครับเรือสินค้า ขนาดยักษ์ที่ติดแงกอยู่ขวางคลองสุเอซ นะครับยังคงไม่ประสบความสำเร็จขณะที่สหรัฐอเมริกาประกาศเตรียมส่งผู้เชี่ยวชาญของกองทัพ เรือเข้าไปทำการช่วยเหลือหากได้รับการร้องขอจากอียิปต์ นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริการะบุว่าวอชิงตันกำลังมองหาวิธีในการช่วยเหลือหลังจากที่เรือ เอเวอร์กรีนนะครับเวนซึ่งมีความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับและมีความระวังน้ำถึง สองแสน ตัน ประสบอุบัติเหตุเกยตื้นในคลองสุเอซเนื่องจาก เผชิญลมแรงจนเป็นเหตุให้การขนส่งทางเรือของโลกนั้นปั่นป่วนอยู่ในขณะนี้ นะครับเจ้าที่สหรัฐอเมริกาผู้ไม่ประสงค์ออกนามยืนยันว่ากองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาเตรียมที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญ นะครับด้านการขุดคลองแม่น้ำไปยังคลองสุเอซโดยไม่รอเพียงการอนุมัติหน่วยงานของท้องถิ่นของอียิปต์เสียก่อน การที่เรือลำนี้ จอดปิดกั้นอยู่ส่งผลทำให้อัตราค่าขนส่งเรือบรรทุกน้ำมันพุ่งสูงขึ้นเป็นสองเท่าและคาดว่าการเคลื่อนย้ายเรือลำนี้อาจต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ เนื่องจากมีปัจจัยทางอากาศที่แปรปรวนแล้วก็เป็นอุปสรรคด้วย นะครับบริษัทซึ่งเป็นผู้ดูแลเรือ Evergreen Way นะครับยืนยันว่าลูกเรือทั้ง ยี่สิบห้า คนยังคงอาศัยอยู่บนเรืออย่างปลอดภัย มีสุขภาพแข็งแรงดีมีกำลังใจดี และทีมกู้ภัยจากเนเธอร์แลนด์เตรียมส่งเรือลากจูงอีกสองลำเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ เพื่อเคลื่อนย้ายเรือลำนี้ก่อนหน้านั้นองค์การคลองสุเอซหรือ เอส ซี เอ ระบุนะครับว่ามีความพยายามเคลื่อนย้าย เรือได้เพิ่มขึ้นอีกครั้งหลังจากที่มีการขุดลอกทรายประมาณ สองหมื่น ฟุตบาทลูกบาทฟุตออกไป ยอมรับว่าปฏิบัติการย้ายเรือลำนี้ต้องอาศัยปัจจัยสนับสนุนหลายอย่างรวมถึงการกระแสสะสมนะครับทางกระแสน้ำซึ่งทำให้ภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะครับ เอส ซี เอ แสดงความยินดีที่สหรัฐอเมริกาอาสาช่วยเหลือขณะที่ตุรกีก็ยอมรับว่าพร้อมจะส่งเรือมาช่วยอีกหนึ่งลำ สะท้อนความพยายามของสหรัฐอเมริกานะครับ ของรัฐบาลอังการาที่ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอียิปต์หลังจากที่บาดหมางกันมายาวนาน นะครับด้านบริษัทประกันภัย อันไรแอนส์นะครับของเยอรมนีออกมาประเมินว่าคลองสุเอซ กลายเป็นอัมพาตอาจจะประเมินความเสียหายต่อการค้าไม่ต่ำกว่า หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับขณะที่ปัจจัย อันดับความน่าเชื่อถือหรือ Moody's นะครับคาดว่า ผู้ผลิตและก็ซัพพลายเออร์ชิ้นส่วนของรถยนต์ในยุโรปได้รับผลกระทบมากที่สุดหลังจากที่เคลื่อนย้ายเรือแล้วนะครับก็ยังคงเผชิญกับปัญหา เรือสินค้าที่ตกค้างเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะทำให้ล่าช้าในห่วงโซ่อุปทานในสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อดีตผู้บัญชาการกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาชื่อทอมชาร์ปนะครับได้ให้ความเห็นว่านะครับช่วงเวลาที่น้ำมันขึ้น เป็นโอกาสที่ดีที่พยายาม กันอีกหนเนื่องจากเรือเกยตื้นทั้งส่วนหัวและส่วนท้ายจึงมีความเสี่ยงที่ ลำตัวเรือจะรับความเสียหายจากทีมกู้ภัยนะครับใช้แรงดึงมากเกินไป นะครับในขณะที่เป็นภาพที่อึ้งที่มีการดูจากภาพดาวเทียมมีเรือสินค้ารออื้อ ติดเรือยักษ์ขวางคลองที่คลองสุเอซ นะครับสำนักข่าวต่างประเทศแล้วก็เดลิเมนะครับของอังกฤษรายงานว่ายังคงเกาะติดเรือใหญ่เรือบรรทุกขนาดยักษ์ นะครับซึ่งมีระวางขับถึง สองแสน ตันนะก็ขวางอยู่ภาพจากดาวเทียมเห็นว่ามีเรือมากมาย นะครับซึ่งหัวเรือหันไปทิศทางเดียวกัน นะครับกำลังรอคอยอยู่ในทะเลแดง เพื่อที่จะให้เรือ Evergreen Ven นะครับ ซึ่งมีความสูงประมาณตึก Empire State นะครับ ถูกเคลื่อนย้ายออกจากคลองสุเอซได้สำเร็จขณะที่ยังมีเรืออีกห้าสิบลำจอดทอดสมออยู่ที่อ่าวสุเอซด้วยขณะที่บริษัทชิปปิ้ง ส่งสินค้า นะครับเรือจำนวนมากกำลังเผชิญกับการตัดสินใจว่าจะเลือกเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือเพื่อนำไป สินค้าผ่านเอเชียไปยุโรปนะครับด้วยการรอผ่านคลองสุเอซต่อไปหรือจะเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือแล่นอ้อมนะครับ Good Hope ในทวีปแอฟริกาซึ่งมีระยะทางไกลถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไมล์และใช้เวลาเดินเรือ ยี่สิบสี่ วันดีหรือไม่ ในขณะที่การเดินเรือผ่านคลองสุเอซมีระยะทาง สี่พัน กิโลเมตรและใช้เวลาถึง สิบสี่ วัน ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นสถานการณ์สองเหตุการณ์เป็นสำคัญนะครับเรื่องแรกเรื่องเหตุการณ์ในพม่านะครับซึ่งก็มีรายงานว่าจะมีการส่งกองกำลังเข้าไปสนับสนุนฮะ กลุ่มประชาชนนะรัฐบาล ซึ่งเรียกว่าเป็นรัฐบาลปลดแอกรัฐบาลคู่ขนานนะครับเพื่อต่อสู้กับทหารของพม่าแต่ปรากฏว่า ถูกขัดขวางด้วยกองเรือของ ทาง รัสเซียและก็กองเรือของอิหร่านที่มาทำการซ้อมรบบริเวณดังกล่าว นะครับขณะเดียวกันเรื่องที่สองเรื่องเรือ ที่ประสบอุบัติเหตุที่ไปขวางที่คลองสุเอซ ส่งผลทำให้สินค้าต่างๆที่จะมาทางเอเชียก็ได้รับผลกระทบ นะครับความเสียหายก็มีมากกว่า หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์ซึ่งตอนนี้สินค้าจำนวนมากฮะค้างสต็อก ไม่สามารถจะเดินทางไปมาผ่านบริเวณดังกล่าวได้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสถานการณ์ตอนนี้ฝั่งตะวันตกกำลังกดดันฝั่งเอเชียมากโดยอ้างเหตุสถานการณ์ในพม่า นะครับแล้วก็อ้างเรื่องของซินเจียงนะครับของกลุ่มมุสลิมอุยกูร์ นะครับที่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาทำการ sanction นะครับผู้บริหารของรัฐบาลของจีนและก็ในมณฑลดังกล่าวด้วย นะครับและเกิดการตอบโต้มาจากดารานะครับแล้วก็ประชาชนในซินเจียงแล้วก็ในจีนที่จะคว่ำบาตรนะครับ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็ Nike เนื่องจากประกาศบอกว่าจะไม่ใช้ผ้า ของชาวซินเจียงซึ่งก็สร้างความโกรธเคืองอย่างมาก เหตุการณ์ในพม่าเห็นชัดเจนนะรัสเซียให้การสนับสนุนพม่าอย่างเต็มรูปแบบฝั่งจีนก็ให้การสนับสนุนพม่า ปัญหาพม่าตอนนี้ก็จะเป็นการเรื่องการจัดการปัญหากันเองสหรัฐอเมริกาพยายามแทรกแซงกิจการภายในของพม่าและแทรกแซงกิจการภายในของจีน อ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่ในสหรัฐอเมริกาเองก็มีปัญหาเรื่องของสิทธิมนุษยชนล่าสุด นะครับสสผิวสีก็ถูกตำรวจจับกุม เนื่องจากไปเคาะห้องทำงานของผู้ว่าการรัฐ นะครับเรื่องของคลองสุเอซ ถ้ามองผิวเผินก็เป็นเพียงเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับที่เกิดขึ้นต้องใช้เวลายาวนานแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วการที่เรือไปประสบอุบัติเหตุในลักษณะดังกล่าว ส่งผลทำให้เอเชียได้รับผลกระทบนะครับในเรื่องของการส่งสินค้าส่งเสบียงนะครับจะทำให้ราคาน้ำมันในเอเชียนั้นก็เพิ่มสูงขึ้น สถานการณ์แบบนี้นะครับย่อมจะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันราคาทองนะครับและก็ราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นนะตอนนี้จะใช้เวลาตัดสินใจว่าจะมีการเคลื่อนย้ายอีกนานไหมถ้านานก็ต้องมีการอ้อมไปอีกทางหนึ่ง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองนะครับเพื่อเข้าสู่การแตกหักในตะวันออกกลางก็มีสงครามเกิดขึ้น นะระหว่างซาอุดิอาระเบียนะครับกับเยเมนก็กำลังซัดกันแล้วตอนนี้นะครับในเอเชียพม่าก็กำลังเปิดศึกกลายเป็นสมรภูมิสงคราม นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหกหัว เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน